ขอบคุณโปรรถบ้านนะครับ เอารถมาส่งถึงที่เลยครับ จังหวัดชัยนาทครับ ส่งจริงตรวจสอบเขาแล้วตรงปกนะครับ มาเร็วตรงเวลาครับ ยอดครับ
ใครชอบเล่นรถออปชั่นเยอะ เครื่องยนต์ทนทนช่วงล่างดีๆ เราได้รถนอกเนี่ย ผมว่า Ford Everest เนี่ยน่าใช้มากๆเลยนะฮะ สวัสดีครับ วันนี้พบกับแม็กนัทแต่รถโปรรถบ้านนะครับ รถมือสองคุณภาพดีโปรรถบ้านคอนเฟิร์มนะครับผม วันนี้ผมมีรถ PPV เข้ามาใหม่ครับ เป็นสุดยอดรถอเนกประสงค์ เป็นรถครอบครัวนะครับ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะคันนี้ เป็นเจ้า Ford Everest นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ สามจุดสอง Titanium Plus โฟร์ Wheel ด้วยนะครับ ออปชั่นเต็มมากๆครับ ท็อปสุดของเจ้ารุ่นนี้แล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมารับชมนะครับ ว่าเจ้า Ford Everest คันนี้นะครับ จะมีออปชันอะไรน่าใช้บ้างสภาพโดยรวมต่างๆเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาชมพร้อมๆกันได้เลยครับผม Ford Everest คันนี้นะครับ เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ กระจังหน้านะครับลูกค้าเก่าได้เปลี่ยนมานะครับอ่าโคมไฟหน้าของเจ้า Everest คันนี้นะครับ จะเป็นโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ โคมเดิมจากโรงงานไม่เคยมีเปลี่ยนนะครับ แล้วก็โคมเขาจะมี Daytime Running Light ตรงนี้ด้วยนะครับ ด้านหน้าครับจะมีไฟตัดหมอกในตัวนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์หน้ามี สี่ จุดนะครับ อืม ครบเลยนะครับคันนี้ คันนี้นะครับ สเปคยางนะครับ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับ แม็กขอบ ยี่สิบ เดิมจากโรงงานนะครับ เป็นยางโตโยนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ สภาพยางถือว่ายังใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับ ถือว่าเนี่ยยางยังนิ่มฮะ โอเคเลยสภาพล้อแม็กก็มีรอยนิดหน่อยครับ นิดหน่อยมากๆนะฮะ ตรงนี้จะเป็นล้อแม็กปัดเงานะครับ แล้วก็สภาพดิสเบรกสภาพปั๊มอาคาลิเปอร์ก็ยังอยู่สภาพดีนะฮะ คันนี้ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ โอเค แล้วก็ตามซุ้มล้อนะครับ ตามโช้คต่างๆ อยู่ถือว่าอยู่ในสภาพดีมากนะฮะ เนี่ยครับ ซุ้มล้อเดิมๆ โป่งล้อเดิมๆจากโรงงานนะครับผม อ่า โอเคสวยงาม ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สามจุดสอง นะครับ เป็น หก สปีดนะ มาดูที่กระจกข้างกันบ้างครับ กระจกข้างจะเป็นสีเงินนะฮะ โครเมียมแล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านนะครับ มันก็มีไฟในตัว จะมีคิ้วกันศาสตร์ต่างๆนะครับ ของเดิมจากโรงงานหมดเลยนะครับ จะมีบันไดข้างด้วย บันไดข้างจะเป็นสองสีนะ เป็นพลาสติกสีดำแล้วก็เป็นเหล็กนะครับ สีเงิน มือจับประตูเป็นโครเมียมนะครับคันนี้ นี่ มาดูด้านในกันบ้างนะครับ ด้านในครับจะเป็นพลาสติกสีเทานะครับ ตัดด้วยหนังสีดำนะฮะแล้วก็มีชิ้นงานที่เป็นสีดำแบบเงานะครับ อันนี้มือจับเขาเรียกมือจับเนาะ มือจับต่างยังต่างอยู่สภาพดีมากเลยครับ แล้วก็มือเปิดประตู สีเงินโครเมียม อยู่สภาพดีมากนะครับ ทีนี้ก็มาดูโครงสร้างนะครับ โครงสร้างครับ น็อตประตูหน้าฝั่งซ้ายนะครับ ไม่เคยถอดนะครับน็อตเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ มาดูเสร็จก็มาดูฝั่งนี้ครับ อ่าฟอร์ดเหมือนเดิมฮะ ฟอร์ดเขาก็จะมีเม็ด อาร์คเดิมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ ตามสไตล์ฟอร์ดเห็นไหมครับ จะมีสามเหลี่ยมตรงนี้ มีครบทุกจุดนะนะครับ ง่ายเดินด้านข้างก็มีนะฮะนี่ก็มี แล้วก็เนี่ยครับบ่งบอกถึงความเดิมเห็นไหมฮะ ก็ยังอยู่ครบ ครบหมดนะครับ ทั้งบนทั้งล่าง เบาะคู่หน้าจะเป็นไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะเป็นไฟฟ้าที่ปรับได้สามแบบนะหนึ่งคือปรับ ความสูงต่ำเบาะได้นะครับ เห็นไหมก็เนี่ยเดินหน้าถอยหลังได้ ปรับพนักพิงได้ฮะ เห็นไหม นี่ ออปชั่นดีมากๆครับตัวนี้ แล้วก็จะมี scuff plate เดิมจากโรงงานนะครับ เป็น scuff plate เรืองแสง ประตูหลังฝั่งซ้ายครับ เนี่ยครับน็อตเดิมจากโรงงานรถไม่เคยถอดประตูนะ เห็นไหมครับ เดิมๆเลย แผงประตูหลังฝั่งซ้ายครับ นี่นะครับ สภาพหนังต่างๆครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้าแบบออโต้ทั้งหมดสี่บานนะ เนี่ยครับ สภาพต่างๆอยู่ถือว่าอยู่สภาพดีมากครับ ก็มาดู โครงสร้างครับ นี่ครับ ง่ายไปเลยครับ เม็ดกลมเรียงสวยตอกชัดครับ แล้วก็ฟอร์ดนี่เห็นไหมเจ้าสามเหลี่ยมก็ยังอยู่ครบ ตัวนี้จะเป็นเจ็ดที่นั่งเนาะนะครับ ก็แอร์จะไม่ใช่แอร์ตรงนี้แอร์จะเป็นแอร์เพดานแล้วนะครับนี่ครับ แอร์จะขึ้นข้างบนเพดานแอร์จะเป็นแอร์สามตอนนะแอร์ตอนหน้าตอนตอนกลางและตอนท้ายนะครับ นี่ก็ ตรงกลางก็จะมี ที่วางแขนแล้วก็ นี่ที่วางแก้ว นะครับผม อ่า จะมีที่ชาร์จแบตต่างๆ ปรับความแรงแอร์อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ นี่เห็นไหมฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูเบาะท้ายนิดนึงฮะ เบาะด้านหลังเนี่ยยังไม่เคยแกะพลาสติกออกมาจากการใช้งานเลยนะตั้งแต่ตั้งแต่ลูกค้าซื้อมานะครับ เนี่ย ยังไม่เคยแกะแล้วก็ยังไม่เคยผ่านการนั่งด้วยนะฮะเป็นไงครับ สภาพแบบนี้หาไม่ได้แล้วครับผม อ่า มาดูครับ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูสเปคยางหลังฝั่งซ้ายนะ อ่า เป็นยางสเปคเดียวกันกับด้านหน้านะครับ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ยางปี ยี่สิบ เหมือนกันนะครับ รถพวกนี้นะครับ ก็เติมน้ำมันดีเซลนะครับ บี เจ็ด เนาะ อ่าหรือหรือ บี เจ็ด พรีเมียมนะครับ การเปิดฝาท้ายก็คือกดสปริงไปได้เลยนะครับ นี่เปิดได้เลย นี่ง่ายๆนิดเดียว Ford Everest ครับ พอเป็น Titanium Plus เนี่ย ฝาท้ายจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ กดปุ๊บ อ่า นี่ ปิดก็ปิดไฟฟ้า มาด้านหลังจะมีเซ็นเซอร์ท้าย สี่ จุดนะครับ นี่ หน้า สี่ หลัง สี่ นะครับ นี่ก่อนไปโครงสร้างเห็นไหม มันคือพลาสติกเดิมจากโรงงานจริงๆนะครับ ไม่ได้แบบว่าเอาเอามาคุมใหม่นะ นี่คือของเดิมจริงๆ ที่เราไม่ได้แกะออกจากเจ้าของเก่าเลยนะครับ อ่า รักษาดีมากนะครับ น็อตประตูฝาท้ายเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่เคยมีการถอดนะ ด้านตะเข็บด้านซ้ายก็คือเดิมหมดเลยนะครับ นี่ครับผม อ่าแล้วก็ด้านขวาก็เดิมเหมือนกันนะฮะ ซ้ายและขวาเดิมหมดเลยนะพวกตามตะเข็บต่างๆ ด้านท้าย อ่า เบาะนี้ไม่เคยใช้แน่นอนฮะอ๋อจะมีตัวที่เป็น อ่าเนี่ยตะข่ายเอาไว้ เอาไว้วางของก็มีนะครับ ที่ชาร์จแบตหลังก็มี นี่ ถ้า Titanium Plus จะเป็นเบาะหลังนั้นจะเป็นปรับไฟฟ้านะ พับเก็บไฟฟ้า อ่า โอเค ผมพับเนี่ย ทีนี้ก็ใครจะวางของก็วางตามสบายเลยครับ พับวางของได้ปกติเลยด้านหน้านี้ก็พวกแม่แรงนะครับ ตัวขันนั้นอยู่ครบนะ แล้วก็เนี่ยเอาไว้เปิดยางอะไหล่ด้านล่างนะ ดึงขึ้นมาก็เนี่ยครับ เราก็เอาตัวขันขันลงไปก็คือเพื่อเปิดยางอะไหล่ข้างล่างนะฮะ โอเค ยางอะไหล่ยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็ช่วงล่างต่างๆเป็นช่วงล่างเดิมนะครับ อ่า เห็นไหมครับว่าพวกตามโช้คตามเชสซีนะครับเป็นของเดิมหมดเลยนะครับ ผมว่า Ford Everest นะครับเป็นรถ PPV ที่ขับดีแล้วก็ช่วงล่างเกาะถนนที่สุดแล้ว เอาแบบเดิมๆนั้น standard standard นะไม่ต้องมีการตกแต่งเนี่ย Ford เนี่ยคือกินขาดอยู่แล้วนะครับ อ่ะมาฝาท้ายสวยๆเลยนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า ทีนี้มาดูด้านขวาครับผม อ่า มาดูยางหน่อย ยางโตโยนะครับ สเปคเดียวกันนะครับ ปี ยี่สิบ นะฮะ โอเคเลยนะครับ ยางเหมือนกันสี่เส้นนะครับ พวกตามเชสซีต่างๆ ก็คือเชสซีเดิมนะ รถไม่มีตัดต่อตัวถังนะครับ ไม่มีตัดผุมานะครับ แล้วก็รถไม่ใช่รถลุยน้ำเค็มมานะครับ เดิมๆเลยไม่ไม่มีสนิมกินแน่นอนครับ นี่ ดูโครงสร้างประตูหลังฝั่งขวาหน่อยนะครับ นะครับแบบเม็ดกลมเดิมเรียงสวยนะครับ แล้วก็เจ้าสามเหลี่ยมก็ยังอยู่ครบนะ มีทุกประตูครับสามเหลี่ยมนี้ อ่า ฟอร์ดต้องมีนะฮะ รถเดิมๆฟอร์ดต้องมีครับผม แผงข้างประตูครับพลาสติกหนังต่างๆ อยู่สภาพดีมากนะฮะ อ่า เบาะต่างๆ ผมคิดว่าแทบไม่ค่อยมีคนนั่งนะ น้อยมากๆครับ เพราะว่าไม่แทบไม่มีรอยยับเลย เป็นเบาะเดิมจากโรงงานเขานะครับ อ่ามาดูฝั่งคนขับนะครับนี่ อย่างแรกเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเพจตัวถังนะ ที่จะบ่งบอกเลขตัวถังเขาตรงนี้นะครับ สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้นะครับคันนี้รถประวัติศูนย์ไมล์แท้นะครับอ่าสติกเกอร์นี่ยังอยู่ครบเนาะสติกเกอร์กลมยาง แล้วก็เนี่ยครับ น็อตประตูหลังฝั่งฝั่งขวาไม่เคยถอดนะ เห็นไหมครับแล้วก็ เนี่ยเห็นไหมฮะ marking คิว ซี โรงงานยังอยู่ครบนะครับ ทีนี้ก็มาดูโครงสร้างต่อ โอ้ฝั่งนี้แกะยากจัง ฮึบ อ่าเนี่ยครับเดิมๆเลย เม็ดกลมเรียงสวยตอกชัด ฝั่งคนขับมีอะไรบ้างครับผมฝั่งคนขับจะเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งหมดสี่บานนะนี่ อ่าแล้วกระจกไฟฟ้านะแล้วก็ มือเปิดประตูต่างๆอยู่สภาพดีมาก ปลดล็อกประตูล็อกประตูนะครับอืมโอเคเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันครับเครื่องยนต์ สามพันสองร้อย ซีซี เป็นยังไงบ้างไปเลย นี่ครับผม โครงสร้างรถคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอ่ะนี่เจ้าโลโก้ของ Ford ฝากระโปรงเขาก็ยังอยู่ครบนะรถไม่เคยมีการถอดฝากระโปรงไปทำนะครับ น็อตฝากระโปรงหน้าน็อตเดิมสองตัวเลยแล้วก็ด้านในครับเห็นไหมครับซอกด้านในที่เอาไว้ยึดตัวถังนะครับกับฝากระโปรงก็ยังเดิมไม่เคยถอดนะ แก้มซ้ายเดิมนะฮะน็อตแก้มซ้ายคือเดิมหมดเลยแล้วก็มาดูฝั่งนี้ อ่าฝั่งนี้ฝากระโปรงก็เดิมเหมือนกันซอกในทุกอย่างก็เดิมเหมือนกันนะครับผม แก้มขวาครับแก้มขวาก็เดิมนะฮะเดิมมากๆอ่าทีนี้โครงสร้างเราดูหมดแล้วนะครับ ทางร้านเราก็รับประกันรถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีพลิกคว่ำไม่มีสะสมตัวถังให้นะครับผมสติกเกอร์มอกทุกอย่างก็อยู่ครบนะครับ คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ Duratorq ที ดี ซี ไอ สามจุดสอง เครื่องยนต์ดีเซลนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ห้าสูบนะครับอ่าใครที่เคยเล่น Ford มานะครับจะรู้ว่า จะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับเจ้า Wildtrak สามจุดสองนะครับเครื่องยนต์ สามจุดสอง จะเป็นเครื่องยนต์ห้าสูบนะครับแรงม้าเหลือๆครับกำลังมาเต็มครับผมอ่าขับดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะอัตราเร่งทุกอย่างเหยียบสนุกขับดี คันนี้นะครับเครื่องยนต์เขาก็อ่าสภาพต่างๆนะจะมีเปลี่ยนมาแค่ท่อกรองท่อกรองตรงนี้เป็นเป็นท่อสแตนเลสนะครับของเดิมมันเป็นท่อยางเนาะใครดู Ranger ของผมหลายๆคันนะมันจะเป็นท่อท่อยางเนาะท่อยางมันก็จะเป็นของเดิมเขาแต่ทีนี้เขาเปลี่ยนท่อนี้เพื่อให้มันอ่าดูดอากาศระบายอากาศได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเปลี่ยนท่อกรองนี้หมดนะครับ เอาทั้งสวยแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับไม่ไม่มีผลต่อการแบบว่าทำให้ เครื่องยนต์เสียหายนะไม่มีผลนะครับ เพราะว่าพวกตามบอกว่าเทอร์โบทุกอย่างก็คืออยู่สภาพเดิมหมดเลยนะครับ สายพานหน้าเครื่องครับแล้วก็ เครื่องต่างๆอยู่สภาพดีครับรถไม่เคยมีการเปลี่ยนเครื่องยนต์หรือถอดเครื่องยนต์ทำใหม่นะครับพวกตามเนี่ยครับตามซีลเครื่องต่างๆนะครับตามปากเกณฑ์ที่น็อตทุกตัวที่มัน ยึดกับตัวเครื่องไว้นะครับรถไม่เคยมีการถอดนะครับอ่ารถประวัติศูนย์เข้าศูนย์ตลอดนะครับไม่เคยขาดประวัตินะครับแล้วก็สภาพต่างๆของเจ้ากระปุก coolant นะครับนี่น้ำยาหม้อน้ำของเดิมของเขานะครับแล้วก็กระปุกน้ำมันเบรกต่างๆทุกอย่างอยู่สภาพดีหมดนะครับรถเครื่องยนต์สะอาดครับเจ้าของเก่าดูแลดีมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในนะครับว่าออปชันของเจ้า Ford Everest คันนี้ มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับแล้วก็แต่บอกนิดนึงครับเยอะมากอาจจะพูดไม่หมดนะครับแต่ว่าไปดูเลยครับผม คันนี้เลขไมล์นะครับหนึ่งแสนสามหมื่นครับผมอ่ารถประวัติศูนย์เนาะ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูออปชันต่างๆก่อน พอเป็น สามจุดสอง เนี่ยฮะ อย่างแรกเลยนะครับคันนี้มันเป็น โฟร์ wheel เนาะ โฟร์ wheel นะครับนี่ครับจะปรับ โฟร์ wheel ตรงนี้นะฮะ สามจุดสอง โฟร์ wheel นะนี่ต้องมีสองตุ่มนี้นะครับผม แล้วก็สภาพต่างๆครับจะมีหลังคาที่เป็น เนี่ยฮะ เป็นซันรูฟ ซันรูฟยาวเลยนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ โอเคนี่หลังคาเป็นผ้าซันรูฟนะฮะ เป็นปรับไฟฟ้านะครับผม ม่านหลังคายาวไปถึงด้านหลังเนี่ย อ่าเห็นไหม สวยๆงามๆเลยนะฮะคันนี้ อ่าโอเค มาดูสภาพด้านในกันบ้างนะครับผม แอร์แบ็กคันนี้นะครับจะมีฝั่งคนนั่งนะครับแล้วก็จะมีตรงเสา เสาเสากลางด้วยนะครับนี่ เสากลางของแล้วก็ฝั่งฝั่งคนขับก็มีเหมือนกันพวงมาลัยจะเป็นแอร์แบ็กเหมือนกันแล้วก็ เสาเสากลางฝั่งคนขับนะครับ สภาพคอนโซลครับนี่เป็นหนังนะครับหนังเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีแตกไม่มียับไม่มีขาดนะฮะ แล้วก็นี่โลโก้ของเจ้าเอเวอเรสต์เห็นไหมสวยงามมากๆด้านในครับก็จอครับจอจะเป็นจอ Navigator นะครับจอเดิมของเขาจะเป็นจอเนแล้วก็นะครับ สามารถปรับได้ต่อบลูทูธได้หมดนะครับเนี่ย เล่นเครื่องเสียงจากไหนก็คือเลือกได้หมดนะครับ อ่า แล้วก็ ตรงข้างล่างนี้นะครับสามารถ ต่ออะไรได้อีกเยอะเลยครับเนี่ยใส่ชาร์จที่จุดบุหรี่ก็จะมีสองจุด ต่อได้ ยู เอส บี มีสองจุดนะครับด้านใน แล้วก็นี่มีที่วางแก้วสองจุดตรงนี้นะครับผม นี่ที่วางของอีกเยอะเลยครับคันนี้มันคือสุดยอดรถอเนกประสงค์ของยุคเลยนะฮะก็คือว่าเอเวอเรสต์เนี่ย ผมคิดว่านี่คือที่สุดแล้วของรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับ ถ้าเป็น สามจุดสอง Titanium Plus แบบของแท้นะครับต้องมีตรงนี้ เขาเรียกว่าเป็น Adaptive Cruise Control นะครับมันเอาไว้เตือนแบบว่ากะระยะรถคันหน้านะพอขับใกล้ชิดรถคันข้างหน้าเนี่ยมันจะขึ้นไฟแดงเตือนมาแล้วก็มันจะเบรกอัตโนมัติอ่าอันนี้ผมชอบตรงนี้มากครับมันจะคอยเตือนเรานะครับมันจะมีไฟสีแดงขึ้นตรงนี้ นะฮะแล้วพวงมาลัยอย่างหนึ่งคือพวงมาลัยเบามากครับเนี่ยผมใช้นิ้วเดียวนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ ถึงมันจะเบานะครับ แต่ก็มันไม่ได้โคลงเคงนะ เพราะว่าฐานล้อกับทุกอย่างมันมันดีครับ แต่แค่มันเป็นทำให้เราเนี่ย เวลาเข้าโค้งเข้าอะไรเงี้ย มันทำให้เราแบบว่ามั่นใจมากขึ้นนะครับผม อ่า พวงมาลัยนะครับ multifunction จะมีสองฝั่งนะครับ ก็คือฝั่งซ้ายจะควบคุมสื่อฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆ ปรับโหมดต่างๆ หน้าจอตรงนี้สามารถดูได้หมดนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นเรื่องของโหมดตัว อ่าการเล่นของตัว cruise control นะ การตั้งระยะ Adaptive ต่างๆนะครับ อยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับ เอาไปศึกษาได้ครับ มันเยอะมากๆนะครับ ออปชันที่เขาเอาไว้เล่นเนี่ย เนี่ย จะกดปิดจะกดเปิดตัว Adaptive นะครับ ก็คือกดตรงก้านก้านขวามือนี้ได้เลยนะฮะ จะจะใช้ไม่ใช้ก็คือกดตรงนี้ได้เลย ผมว่าเปิดไว้ก็ดีนะครับ มัน safety ดีครับ มันก็ช่วยกะระยะให้เราในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ คันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ป้ายแดงนั้นจะมีเกือบเกือบล้านแปดนะครับ ตอนนั้นอะหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะตอนนั้นอะตอนนี้ราคาผมว่าหายเป็นล้านนะนะ อ่าราคารถมือสองตอนนี้รถไม่กี่ปีเอง แต่ว่า Ford Everest เนี่ยราคามันลงมาเพื่อให้เราจับต้องได้นะครับ พอมันเป็นแบรนด์รองเนี่ยราคาที่คนเขาไปเล่นพวกแบรนด์ญี่ปุ่นเนาะ ราคาพวกนั้นเขาก็จะแข็งโป๊กอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าใครชอบเล่นรถที่มันแบบ ออปชั่นเยอะนะครับ เครื่องยนต์ทนทนช่วงล่างดีๆ เราได้รถนอกเนี่ย ผมว่า Ford Everest เนี่ยน่าใช้มากๆเลยนะฮะ คันนี้ผมจะขายเท่าไหร่นะครับ คอยติดตามอีกอึดใจเดียวนะครับผม ไปเลย เป็นยังไงบ้างครับผมหลังจากที่เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมเจ้า Ford Everest สามจุดสอง Titanium Plus ปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นตัว โฟร์ Wheel ด้วยนะครับผมคันนี้ อ่า เพื่อนๆชอบไหมครับ ตอนนี้นะครับ ราคาแบบสุดว้าวๆครับ ของโปรโมชั่นสิ้นปีของทางร้านเรานะครับ ขายเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาหายจากป้ายแดงไป หนึ่งล้านบาทนะครับผม ตอนนี้เหลือแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาถูกมากครับผม กับสภาพแบบนี้ รถประวัติศูนย์ทุกระยะ ออปชั่นเต็มนะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะฮะ หากเพื่อนๆสนใจซื้อทำยังไงครับ หากอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาซื้อรถเองใช่ไหมครับ ถ้าซื้อสดนะครับชำระเงินครบครับ ทางร้านมีบริการส่งรถถึงบ้านท่านเลยนะครับ อ่าและถ้าจะหาจากไฟแนนซ์นะครับ โอนมัดจำจองเข้ามาครับ ทางร้านจะออกแบบมัดจำให้นะครับ เพื่อนๆเตรียมเอกสารไว้ที่บ้านนะครับ เตรียมไว้ให้ครบครับ จะมีเจ้าหน้าที่โทรติดต่อเข้าไปเซ็นเอกสารนะครับ เซ็นเอกสารปุ๊บไฟแนนซ์ผ่านนะครับรอรับรถที่บ้านได้เลยครับ ผมมีบริการส่งรถถึงบ้านท่านเลยนะ ซื้อรถออนไลน์ง่ายนิดเดียวกับเต็นท์รถโปรรถบ้านนะครับผม ฝากติดตามช่องทางการต่างๆของเต็นท์รถโปรรถบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางร้านเรานะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมแม็กนัมก็เจ้า Ford Everest คันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครหารถสุดยอด PPV สักคันหนึ่งนะครับ มองคันนี้ไว้ครับ ออปชั่นเต็ม ราคาหน้าครบ แล้วก็สภาพสวยนะฮะ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จะมีรถสวยๆเข้ามาอีกหลายคันเลยนะครับ ไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ